โอละนอ นอ สวัสดีพ่อแม่กับพี่น้องทั้งมวลไหลสมควรพ่อดู ทั้งเฒ่าแก่เงี่ยหูน้องหนูผู้เมินมองผู้เล่าเฝ้าเฮือนก้องให้ผัวมาเมียมาทั้งเฒ่าแก่ชราผู้เฝ้าบ้านเหมือนกัน คือเมื่อนี้ท่านเจ้าภาพได้ให้เกียรติฉันคือหมอลำกรรณิกาขึ้นมาบนเวทีผ่านสายหูสายตาคนบ่มาคงได้ฟังตั้งแต่เสียง ฟังแต่ซับสำเนียงบ่ไพรอสนอหูผู้มาฟังมาดูได้เห็นรูปเพียนน้ำขี่ลายงามบ่ปานใด ฉันขอกราบอภัยหาบ่ถูกกับตา ฉันขอความกรุณาอย่าเฝ้าเอินมาดา หมอลำ เด้อ โอละนอ นอ ว่าคนเอ๋ย ผู้ใดนั่งอยู่ทั้งหลังก็มาทั้งหน้าพี่เด้อพอเด้อมันสิมาเห็นหน้าหมอลำ เอานั่นล่ะพ่อแต่หมอลำกรรณิกาก้าวขึ้นห้านเดินผ่านคนฟังพ่อดีถึงเวทีทินสถานลำลองมีคนโหคนห้องก็ไหลคนแตกตื่นตบมือน้ำบุญบุญประเทิงห้องโป่งโหการแต่งตัวของหมอลำเพิ่นกะโกสมปรารถนานึกสมเกียรติกับศรัทธาเจ้าภาพงานไปจ้างพร้อมกับนางวันนี้ขึ้นเวทีขาดผู้เจ้าภาพว่าให้สุรกันแท้แน่นอนอดใจก่อนอย่าเฝ้าร้อนรอก่อนคุณตาขอเวลาประเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวเข้าประทันแล้วยังเขาทำนั้นแล้วประเดี๋ยวก่อนซ้อนต่อเมื่อนี่นอเมื่อนี่นอสิขอมาลำกาเก่งการพอสัทธากายยันแม่สัทธากายยันคิดว่าสิกินจาพวกหมอลำบ่แม่นหาแนวเดียวตั้งแต่เงินกับใส่ฟังเอาเสียงสำเนียงเราผู้ใดดีก็มีสื่อผู้ฟังบ่อยากถือคันเฮาเฮ็ดเล่นเล่นสิดังใดบ่อนใดหาฉันแก่บ่ได้กะยาว่าฉันยอมบาดหาคุณติดฉันกับก่อนทรงแก่พอสัทธาก็ยังเหี่ยวโซเสเอินนาการทางติดหรือขาดับร้องให้บอนได้พอเรียนรู้ต่างกันหรือละว่าทั้งเจ้านั้นสิคิดว่าแนวใดลำไปไผไปมันบ่เกี่ยวพันทำสอก่อนบ่ดีพอสถาเพิ่นก็รู้ผิดทางบทถ้าสถาตั้งเทียงมันว่าดีเร็วจังค่อยทันจังเราค่อยบอกเพื่อนบ้านญาติมิตรวงศาหาแนวกินแนวท่านคำขึ้นมายืนยังบ่ละมีหยังหาไว้ปัจจัยท่านทอดพี่น้องมาหอดเป่าเอาหยังให้เพิ่นกินพอศรัทธาแม่ศรัทธาเพิ่นก็เป็นดินดินคบครัวครัวหาเป็นบานยาท่านั่งหมากปูของเกี่ยวมีของหวานของเปรี้ยวเอามาแจกหมู่ทั้งข้าวต้มสาคูทั้งตักบาตรหยาดน้ำยำเศร้าทรงถึงหอดอกหาดอกเพิงทุกอย่างเตรียมครบพร้อมใจกันลุ่งหลานสิทอดท่านยำเศร้าเสียวยังดีหนังก็แนวงั้นแนวสี ขั้นถามพวกผู้เบาขั้นถามพวกผู้สาวเขาผัดว่าให้จ้างหนังเบิ่งจะเบิ่งดีซุ้มผู้เฒ่าผัดว่าเบิ่งเราบ่ได้ดีๆกูสิหักไล่ตาอย่าละสะเอามันมาลูบเมาเขาเล่นกูเสียดายเงินจากว่าทางใหญ่ขัดหมูบาปและบุญก็บ่รู้เที่ยวขาลบแต่กันส่วนละว่านางเอกนั้นให้ตั้งแต่เขากาดพระเอกมาคอยรัดจูบสมดมแก้มฝูงก้นแนมทางไตเห็นเขากอดจูบพวกผู้สาวเบาใส่ผ้าตาหน่อยเสียใจกันบ่ท่านโดนมันส่วนกันไปคันแสดงแบบในหนัง2-3 เดือนท่องบัดไทยอ๋อหอเพิ่นมีคนน้อยก็แสดงหนังเรื่องเงินแสนเงินหมื่นโตละแสดงอยู่บ้านคนน้อยแข่งเขาเว้าพื้นสมผู้เฒ่าอยากฟังแต่หมอลำก่อนบทอ่อนซ้อนมันก็มีบอนเป็นคติมันก็หลายตลอดที่ยาพอหมอลำก่อนมีไว้ว่าไรอันพันดวงข่าวการบ้านการเมืองอยากฟังอย่างสั่งได้มันดีแท้กว่าหนังบ้านพวกเขานี่ตั้งสั่งก็กระทำบุญสาลาทุนสินทรัพย์มากไม่หลายหล่นมิพ้นเสียผลได้ว่าแนวใดรู้แน่ญาติพี่น้องพ่อแม่มาทำมาท่านมือนี้บุญสิได้สำใดอยากฟังอย่างกาดใดแล้วแต่ผู้ฟังเป็นเพิ่นก็จะพาเฮาทำเรื่องบุญนี้ว่าพอศรัทธาจำไว้สิมีบุญหรือบาปแม่ศรัทธาจำไว้สิมีบุญหรือบาปอันหน้าโลกนั้นไปเป็นผู้ตั้งว่าไผสั่งไปสวรรค์หรือล่ะพี่น้องกำนั้นอย่าฟังเรื่องแนวใดหรือล่ะพี่น้องกำนี่อย่าฟังเรื่องแนวใดบัดมาเล่ากับไทยอยู่ใส่ข้าวกีจนมาถึงเดียวนี้ปัจจุบันเฮาอยู่กะสิวังอ่างไปจนเกียงกับว่าเหลือจนเกียงกับว่าเหลือ แม่คือหนังฟังลั่นดีเทียงดีดีมาสู่ผู้สู่คนแท้ เอาขึ้นมายกที่สองต่อรองกันเข้ามาเนาะแม่เนาะผู้คามักลูกสาวลาหมอลำกันนิกามัสการไปยังท่านพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาหูสู่ผู้สุคนณที่แห่งนี้หน้าบ้านป่าจงแห่งนี้รวมทั้งพี่น้องบ้านไกลเลื่อนเคียงไหวเจ้าต้องมาไหวผู้ใดไหวพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพอยู่ใส่นอค่ะเจ้าภาพยกมือเนี่ย หมอลำท่านได้เห็นหน้าเจ้าภาพได้แม่นึกว่าเจ้าภาพเมื่อบ้านนี่ล่ะเนาะนี่ล่ะพ่อเจ้าภาพใหญ่มาไล่งานตัวเด้อ เอานั่นล่ะมามื้อนี้เอิ้นมากะมาโลดหน้าเจ้าภาพกะท่านได้พอกันเนาะแม่เนาะนั่นล่ะไหวเทื่อต่อมาไหวผู้ใดไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องผู้มาฟังร้องฟังลำผู้มาให้กำลังแรงเชียร์กำลังแรงใจแก่หมอลองหมอลำสู่ผู้สู่คนเด้อแม่เด้อไหวไว้เพื่อหยังภาษีว่าผู้ชายขึ้นมากะไหวผู้หญิงขึ้นมากะไหวแม่นบ่แม่ไหวไว้ห้าผิดห้าพลาดเนาะแม่เนาะไปลังหานเพิ่นกะซาวามามื้อนี้จักสิเป็นซีวีหรือสิเป็นเซเวผู้ข้าก็บ่ขอรับรองห่วงโตเด้อแม่เด้อแนวเพิ่นว่าบัณฑิตก็ย่อมพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมหลงหงคำย่อมถูกบ่วงควายบักเฒ่าย่อมตื่นไทย อันปลาไหลนั่นก็ย่อมตื่นลั่นกันก็ย่อมตื่นเกอเธอก็ย่อมตื่นผ่านคนหลายบ้านมันก็ย่อมลงกันมันเป็นของธรรมดาเนาะแม่เนาะมามือนี้จังขอฝากโตเป็นลูกในบ้านเป็นวันในกระถางอีกจะคู่จะคนในเด้อแม่เด้อหมอลำขออนุญาตบอกบ้านอยู่นอนไว้โลดเนาะแม่เนาะมาแต่บ้านใดมาแต่บ้านขวาวตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองย่างจังหวัดนครราชสีมาคนกันเองนี่ล่ะแม่จังหวัดเดียวกันนี่ล่ะเฮาเนาะนั่นล่ะเพิ่นจังว่ามื้อนี้มาหอดมาถึงดีอกดีใจแม่อดสาเงียนกินข้าตังขิงอดสาเงียนกินตังกาตายอดสาฟังหมอลำผู้ให้ สามพังพอ ผู้เพิ่นดี นั่นล่ะแม่เอ้ยมองเป็นเนาะแม่เนาะเพิ่นว่าเป็นหมอลำนี่ก็บ่แม่นของง่ายแม่เอ้ยมีก่อนลำหลายฝ่ายโลกแน่ทำน้ำมือนี่ฉันมาลำไว้ฟังเอาเท่าแม่สวัสดีทุกท่านผู้มีเกียรติในงานท่านนักปราชญ์อาจารย์ลาผู้เฒ่าผู้แก่พากันแน่นกันแน่พร้อมหน้าพร้อมตามือนี่ฉันได้มาละเห็นถึงขึ้นสู่คิดนำเด้อจังว่าคิดนำหมู่ละพี่น้องคนฟังผู้ลังคนละก็ยังว่าบ่ทันเห็นหน้าบ่หมอลำมาแล้วมันไปอยู่ไสหนอลำมาแล้วมันไปอยู่ไสหนอกูเด่นหนอกูนี่แห่งอยากว่ามันเป็นหน้าผู้จังใดส่วนละว่าพวกอยู่แต่กระทั่งล่างถามกันฉันละก็หันใจลงตั้งขนมคนเบาเขาบ่ทันถึงของกูใครบ่ทันแต่งศรัทธาบนขันแก่ตัวใครไอ้น้อยเมื่อไหลอันละว่าพวกอยู่แต่บ่คิดเบิ่งใจกันสิให้ท่านใจโตผู้เดียวละมันหายส่วนคนหลายกับคนหนึ่งคงเห็นใจกันเน่ลำบอนดีพอแกแนวละโมนำมูนี่บ่ควรเว้าใส่กันดีส่วนนั้นก็แล้วแต่คนฟังแม่นละสิดังคือกองซื้อเสียงเพียงฟ้าสัทฟังตีสัตว์ว่าจำเป็นก็ต้องสัวดีส่วนตัวก็บ่ได้ได้บันบ่ว่านำล่างคนนั้นแต่หากลำดีสั่งไปส่งสะบ่เข้าท่าขาดจังหวะลูกก้อนก่อนเต็มบ่เลี้ยงไหลนี่ยังใส่บอลได้ก็ยังขาดลักษณะขาดทักษะการลำวานดีบ่ทันใดล่างคนไว้ถึงเป่าสาวก่อนย้อนนำไว้ถึงเป่าสาวก่อนย้อนนำมุนพ่อป่านว่าอย่างบ่ลำได้บ่มวนหูไผละบ่ทันใดรวยมาเบิ่งเอาสาให้ไปส่วนกันมาเบิ่งสาแต่เดี๋ยวนี้โอ้คำมันสิหนีไปงานใหม่คำมานี่สิไปหนีไปงานใหม่ผู้มาไว้จังพอผู้มาซาบ่เห็นเป็นจังสันจังสีเว้าสู้กันฟังแม่นละสิดังคือความซาเขาบ่นอปะสิสมตาสมหนังดังมาแน่บ่ทานกันนางมาหอดแล้วสุพรรณมาหอดแล้วมาฉันเบิ่งเอาเบิ่งคักๆพวกจะมันเป็นรูปฉันใดเบิ่งคักๆพวกจะมันเป็นรูปฉันใดผู้จังหนึ่งกะสิว่าการทั้งลำก็พ่อไปไฟเสียงก็พ่อแล้วผู้บ่มักกะสิว่าลำบอนดิปานใดแล้วแต่ลำแววฟังมวนจักสิดีปานใดค่อยจะเบิ่งเพน้องอย่ามัวย่องว่ากันอย่ามัวย่องว่ากัน